ทำไมยิ่งหนีเรื่องไม่ดี ทำไมมันยิ่งตามเราตลอด เคยไหมครับ ยิ่งเราไม่อยากเจอเรื่องไหน ยิ่งหนี ยิ่งหลบ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แต่สุดท้าย เรื่องเดิม คนเดิม ความรู้สึกเดิม ก็วนกลับมาหาเรา เหมือนชีวิตไม่ยอมให้เราหลบอะไรบางอย่างได้ตลอดไป ในความเชื่อของคนไทยโบราณ เขามองว่าถ้าเราหนีปัญหา หนีเวร หนีกรรม ไม่ยอมเผชิญ ไม่ยอมแก้ มันจะวนกลับมาในรูปเดิมหรือหนักกว่าเดิม คนเฒ่าคนแก่ถึงบอกว่า หนีเคราะห์ไม่พ้น หนีกรรมไม่พ้น เพราะใจเรายังผูกอยู่กับเรื่องนั้น เหมือนผูกเชือกไว้กับอะไรบางอย่าง ยิ่งดึง ยิ่งรั้ง ยิ่งเจ็บ ถ้ามองด้วยเหตุผลสมัยใหม่ นักจิตวิทยาพบว่า ยิ่งเราพยายามผลักเรื่องหนึ่งออกไป ไม่อยากคิด ไม่อยากรู้สึก สมองจะยิ่งจำเรื่องนั้นชัดขึ้น ยิ่งห้ามคิด ยิ่งคิด เพราะในความจริงเราไม่เคยหันกลับมามองมันอย่างเข้าใจเลย หลายคนหนีความรู้สึกผิด หนีความรักที่พัง หนีอดีตที่ทำให้เสียใจ บอกตัวเองว่าช่างมันเถอะ ลืมได้แล้ว แต่พออยู่เงียบๆ ภาพเดิม คำพูดเดิม ความเจ็บเดิมกลับขึ้นมาชัดอีกครั้ง นั่นไม่ใช่เพราะเราดีไม่พอ แต่เพราะบาดแผลข้างในยังไม่ได้รับการเยียวยา ความเชื่อไทยโบราณจึงสอนว่า ถ้ายังเจอเรื่องเดิมซ้ำ แปลว่าบทเรียนยังไม่จบ ส่วนจิตวิทยาก็บอกว่า การยอมรับคือกุญแจสำคัญ ไม่ใช่การฝืนเข้มแข็งหรือเก็บซ่อน แต่คือการยอมรับว่าเรารู้สึกได้ เจ็บได้ และกำลังเรียนรู้ที่จะดูแลหัวใจของตัวเอง บางครั้งการหยุดหนีไม่ได้แปลว่าเราต้องแข็งแรงขึ้นทันที แค่วันนี้เรายอมรับตามตรงว่าเราเคยพลาด เคยรักผิดคน เคยทำร้ายตัวเองด้วยความไม่รู้ แต่จากนี้ไปจะไม่หนีตัวเองอีกแล้ว จะค่อยๆเรียนรู้และให้อภัยตัวเองทีละนิด ถ้าวันนี้คุณสงสัยว่าทำไมเรื่องไม่ดีมันตามหลอกเราไม่เลิก ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้แย่กว่าคนอื่น คุณกำลังอยู่หน้าบทเรียนสำคัญของชีวิต และทุกครั้งที่คุณกล้ามองมันตรงๆ คุณกำลังก้าวออกจากวงจรเดิมทีละก้าว ผมขออวยพรให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ค่อยๆ หลุดพ้นจากเรื่องที่กดหัวใจ เจอความสงบมากขึ้นในทุกวัน ขอให้คุณมีพลังใจพอที่จะเผชิญความจริงอย่างอ่อนโยน และรักตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบมุมมองแบบนี้ และอยากฟังเรื่องราวที่เยียวยาหัวใจ ไปพร้อมกับความเข้าใจชีวิต ฝากติดตามช่อง The Truth of Life ของผมด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ